บ เชไป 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 เช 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 เออ เปิดประตูให้เชนะครับ เชไม่ยอม เปิดประตูเชหน่อย เชไปแล้ว ไป เต้น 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 เชไม่ยอมครับ เปิดประตูเชนะครับ เช เปิดประตูเชหน่อย เอา ไม่เปิด ไม่เปิด อา เชอยากออก เชอยากออก เต้น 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 อยากออก อยากออก เต้น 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 ออกไหมเช ออกไหม เออ ออกของอะไร เต้น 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 เปิดประตูให้เชนะครับ เชไม่ยอม ไป ไป จะไป เออ เต้น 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 เปิดประตูให้เชนะครับ เต้น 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 ไป ไปเร็ว ไป ไม่เปิด ไม่เปิด เออ เต้น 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 เปิดประตูให้เชหน่อย เชอยากไปครับ เต้น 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 ไม่เปิด ประตูให้เชหน่อย เชจะไป เชจะไป ไม่เปิด ไม่เปิด เต้นก่อน เดี๋ยวเปิดให้ เต้น ไม่ยอม ไม่ยอม เปิดให้เชหน่อย
กระดัง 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 กระดัง
ไม่ยอม เปิดให้เชหน่อย เปิดให้เชนะครับ
ไป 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 ไปเร็ว
ไม่เปิด ไม่เปิด
ไปเร็ว
ไม่เปิด
ไปเปล่า เต้น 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 เต้น
ไป